แม้เศรษฐกิจโลกจะขยายตัวดีขึ้นจนเอื้อต่อเศรษฐกิจไทย แต่ปัญหาทางการเมืองภายในประเทศยังคงกดดันการบริโภคและการลงทุนในประเทศให้ชะลอตัวลง ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขยายตัวได้ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ และยังคงกระทบถึงตลาดหุ้นที่อ่อนไหวทุกครั้งเมื่อเกิดสถานการณ์ความรุนแรง กดดันให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนไม่โตตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธนาคาร ไอ ซี ที และอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
การเมืองเป็นสิ่งที่ยังคงกดดันเศรษฐกิจ เพราะว่าการเมืองเป็นเป็นปัจจัยชี้นำนะคะ ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นนะคะว่าจะมีเรื่องของการลงทุนหรือว่ามีรัฐบาลเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะ ถูกดึง สิ่งที่ตามมาก็คือในแง่ของกำไรตลาดหุ้นนะคะ ในช่วงต้นปีพอเปิด ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เข้าใจว่าหลาย House Broker หลายแห่งมีการปรับลดประมาณการกำไรตลาดลงนะคะ ทางทางเอเชียพลัสเองเรามีเราก็มีการปรับลดกำไรตลาดลงนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเรามีการปรับลดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ จาก เก้าสิบสอง บาทมาเป็น เก้าสิบ นะคะ ส่วนปี ห้าเจ็ด ก็ปรับ สิบจุดสี่ เอ่อ ร้อย ร้อยสี่จุดห้าเจ็ด มาเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปดห้า
การเมืองเนี่ยมีผลกระทบต่อความมั่นใจนะครับ เมื่อกี้แทนก็บอกไปแล้วว่าจะซื้อจะหาอะไรก็แบบอย่าพึ่งเลยรอก่อน เศรษฐกิจจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับ อย่าง จี ดี พี ที่ได้พูดกันไปนะครับ อย่างของ Financial Cyrus เนี่ยเรามองไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้นะครับ มาจาก สี่จุดสี่ นะครับ แล้วเข้ามกราเดือนเดียวตัดเลยเหลือ สาม นะครับ ลงเร็วมาก เป็นการตัด จี ดี พี ที่รวดเร็วมากนะครับ ปีที่แล้ว จี ดี พี ลงจนจำไม่ได้ เพื่อให้ปีนี้นักลงทุนจำง่ายขึ้นเราตัดทีเดียวเลยนะครับ สี่จุดสี่ เหลือ สาม นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีการลงได้อีกนะครับ ถ้าเคยเห็นนะครับสำนักพยากรณ์บางที่นะครับ มหาลัยบางที่เนี่ยเขาพูดดีมากเลย เขาบอกว่าปีนี้ จี ดี พี โตระหว่าง ศูนย์ถึงห้า นะครับ เนื่องจากมีปัจจัยเข้ามากระทบมากมายไปหมด ฉะนั้นเขาบอกเขาพิจิตไม่ได้ เขาบอกเอาไปเลย ศูนย์ถึงห้า แล้วค่อยกันดูกันอีกที ฉะนั้นถ้าดูจากการเมืองที่ยืดเยื้อตอนนี้นะครับ กระทบกับตัว จี ดี พี อย่างแน่นอนนะครับ
ห่วงโซ่ทางการเมืองที่กระทบกันเป็นทอดๆ ทำให้นักลงทุนบางส่วนเลือกที่จะนิ่งกับการลงทุนในตลาดหุ้นเพื่อรอดูสถานการณ์ แต่ก็มีนักลงทุนบางส่วนเลือกที่จะลงสนามสู้ศึกการเมือง เพราะหวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ตลาดหุ้นจะกลับมา rebound ได้อีกครั้ง ดังนั้นการเลือกหุ้นในช่วงที่การเมืองผันผวน จะมีข้อดีคือราคาหุ้นจะถูกลงตามดัชนีตลาด แต่หุ้นที่เลือกต้องเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง สามารถต้านทานสถานการณ์ทางการเมืองได้ดีค่ะ
ผมมองว่าเศรษฐกิจไทยคือ bottom ครับ ในเชิงของการลงทุนนะ ไม่ได้บอกว่าตอนนี้โตศูนย์โต ศูนย์จุดเจ็ด ขอเพียงแค่โตแค่อย่างเงี้ย ถ้าโตอย่างนี้คือ ศูนย์จุดเจ็ด ไตรมาสที่หนึ่ง ทั้งปี forecast สามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าครึ่งปีหลัง จี ดี พี growth ต้องโตมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมชอบบัญญัติไตรยางศ์ นะครับงั้นมองไปล่วงหน้าการเมืองณวันนี้ณวันนี้ มีไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆดี กับการลงทุนนะการลงทุนในหุ้นนะเพราะอะไร เพราะตอนนี้ถ้าดู บริษัทจดทะเบียนในประเทศไทย ความแข็งแกร่งในการแยกกันระหว่าง กำไรบริษัทจดทะเบียน กับ ความสามารถของรัฐบาลพูดตรงๆผมมองว่าเอกชนเก่งกว่า
ถ้าการเมืองเนี่ยเรามองส่วนใหญ่เราบทวิเคราะห์เราเนี่ยมองเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับนั่นคือเมื่อจบแล้วเนี่ย หุ้นจะสร้าง return และดีดกลับมาสูงกว่าตอนลงไปเสมอนะครับถ้าท่านจำเหตุการณ์ตรงสนามบินสุวรรณภูมินะครับจำได้ไหมครับตอนสุวรรณภูมิมีใครซื้อหุ้นไหมครับ ตอนนั้นดัชนีประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับตอนนี้พันกว่าตอนเรื่องจบกระเด้งเลยประมาณขึ้นมาเหนือห้าร้อยนะครับจำเรื่องราชประสงค์ได้ไหมครับ หุ้นก็ลงนะครับหุ้นก็ตกนะครับแล้วสุดท้ายก็วิ่งกลับมาเหนือเกินกว่าที่ตกลงไปนะครับฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าการมีเรื่องการเมืองเนี่ยก็เป็นจังหวะที่จะทำให้เราเข้าซื้อหุ้นเพื่อหาหุ้นดีๆเข้ามาเก็บสะสมไว้นะครับ อยากชวนพี่น้องทุกท่านนะครับมองให้เห็นว่าเป็นจังหวะในการเข้าลงทุนสำหรับครึ่งปีแรกนะครับ นี่การจะเข้าลงทุนเนี่ยเข้าเมื่อไหร่นะครับเหตุการณ์การเมืองเนี่ยถ้าเกิดมีทุกวันนะครับเราไปดูถึงความรุนแรงที่จะเกิดการกระทบกระทั่งเป็นหลักนะครับเมื่อไหร่ที่ อีกฝั่งหนึ่งยกระดับนะครับอีกฝั่งก็ยกระดับนะครับตลาดจะมองว่าจะมีคาดการณ์ว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับหุ้นก็จะตกลงมานะครับเราก็เข้าซื้อตรงนั้นนะครับเราก็เข้าซื้อจังหวะนั้นเลยนะครับเพื่อที่เป็นจังหวะที่จะได้หุ้นถูกนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าต้องเป็นชาวสวนนะครับห้ามเป็นชาวไร่เด็ดขาดนะครับหุ้นขึ้นไม่ตามนะครับเพราะยังเชื่อมั่นว่ามีโอกาสทีเดียวที่หุ้นจะลงมาให้เราซื้อได้ดูได้จากไหนแพนดูจาก volume นะครับทุกวันนี้ volume บางๆเพราะทุกคนก็เชื่อว่ามีโอกาสที่ลงมาแล้วจะหาซื้อหุ้นที่ถูกได้ฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ต้องรีบนะครับวันไหนหุ้นบวกปล่อยไปนะครับนี่ดัชนีเนี่ยก็จะแกว่งอย่างนี้ครับตามเหตุการณ์ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้
นักลงทุนที่รอจังหวะดัชนีขึ้นแล้วมีหุ้นพื้นฐานดีอยู่ในมือ อาจต้องใช้ความอดทนในการรอหุ้นดีดตัวกลับก่อนขาย แต่หากหุ้นที่มีในพอร์ตราคาดิ่งลงตามดัชนี อาจต้องทำใจตัดขายเพื่อขายทุน แล้วทยอยสะสมหุ้นใหม่อีกครั้งเพื่อถัวเฉลี่ยการลงทุน แต่หากใจไม่แข็งพอที่จะรองรับความผันผวน อาจเลือกการลงทุนในรูปแบบอื่นที่มีความเสี่ยงน้อยกว่า เช่นเงินฝากหรือกองทุนค่ะ ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร